สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้ก็กลับมาในเกม Roblox อีกรอบหนึ่งแล้วผม ก็เห็นว่าวันนี้มีเกม Anime Vanguard มันเปิดใหม่นะท่านผู้ชม ผมเพิ่งเข้าเกมมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลย เหมือนมันเปิดเมื่อวานผมน่าจะเล่นช้ากว่าเพื่อนหนึ่งวัน เอ่อ เดี๋ยวปรับกราฟิกก่อน กราฟิกเต็มโอเค มันมีคู่มือด้วย ยินดีต้อนรับสู่ Anime Vanguard ก่อนที่คุณจะเริ่มเดินทางของคุณ คุณต้องมีหน่วยที่จะมาพร้อม ที่จะมาพร้อมกับคุณตลอดเวลาต่อสู้ให้และให้คุณเริ่มต้นมาตกลง เหมือนมันจะให้เราเลือก unit ฮะท่านผู้ชม นี่ไง จริงด้วย ลูโค โกคุลัฟฟี่ ลัฟโฟ อิจิก้า อันไหนดีอ่ะท่านผู้ชม ผมว่าดราก้อนบอลดีสุดแล้วทุกทุกเกมอ่ะดราก้อนบอลต้องโหดสุดแล้วท่านผู้ชม อวยกันไง อันนี้ โอ้ มันหมุนได้นะท่านผู้ชม มันมันโชว์ได้ด้วย มีเปิดข้อมูล นี่ไงข้อมูล ดีดีอยู่ อันนี้คืออะไร อันนี้ห้องเล่น อันนี้ก็อัปเกรด ไม่ใช่อัปเกรดดิเป็นด่าน โอเค อ่าท่านผู้ชม เกมแบบเนี้ย เข้าเกมมาปุ๊บอะมันจะต้องไปที่ summon เว้ยท่านผู้ชม มันต้องได้สุ่มสักทีอะมันต้องได้สุ่มสักที เฮ้ย มิมิสเตอร์ซาตาน มิสเตอร์ซาตานบางคนสุ่มนะท่านผู้ชม นี่ไง ห้าสิบ เทพนิยาย เทพ เทพนิยาย ชื่อโคตรเกรียน มันมีอะไรให้ได้เพชรอีกไหมอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ อันนี้ไงนี่ไง อ๋อครับถ้าเกิดเราคุยไปเรื่องมันเหมือนว่ามันมันจะให้เพชรเราด้วยท่านผู้ชม นี่ไง ชุบ อันนี้ไม่ใช่ quest มีอะไรไหม นี่ไงท่านผู้ชมโค้ด จุ๊บ release โอ้โห ห้าร้อยเพชร อันนี้ delay delay อีก จุ๊บ โอ้โหเอ้ย อะไรอ่ะ เอ้า อ่านไม่ทัน ช่างมันเถอะ มาท่านผู้ชม เราจะเรียกสิบครั้งปุ๊บ อโช ลูฟี่ อิจิโกะ เอ่อกามิโอกาซึกะเจไอโออีกละ โจโจ้ ลูฟี่ เจนอสเอ้ย สปีดวากอน สวย เอามาฟาร์มเงินต้นเกมมาท่านผู้ชม ก็ดีอยู่ มีเจนอสแบบนี้น่าจะแบกต้นเกมได้มา สุ่มให้หมดเลยท่านผู้ชม สุ่มให้หมดเลย เผื่อได้ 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 จุ๊บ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 โอ้ได้ไอ้เขียว เอ้ย เหมือนจะเกลือตู้นี้ โอ้ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เกมนี้เพิ่งเปิด หนทางยังอีกยาวไกล ท่านผู้ชมเอาเจนอสก่อนเลย โอ้ทำไมวงตีมันสั้นจังอ่ะท่านผู้ชม ชึบ เฮ้ย ทำไมมันลบ ลบห้าวิเลยเหรอ ทำไมอ่ะ อันนี้คืออะไร unit ติดตัว อ๋อ Flaming ไซบอก การโจมตีจะสร้าง จะสร้าง damage เผาไหม้เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ มันมีอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะท่านผู้ชม ดีกว่าออสตาเยอะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมตัวต่อไป เหมือนจะไม่ไหวว่ะ ต้อง ต้องเอาคิรัวมา เห็นคิรัว คิรัวเป็นไง มัน มันตียังไง มันตียังไง คิรัว เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเรารีวิวเจนอสก่อนแล้วกันมา จุ๊บลดเวลาห้าวิป่ะอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงคิดว่ามันจะเป็นการเหมือนอ่า ฟันรัวๆเหรอ น่าน่าน่าจะต่อยรัวๆมากกว่าท่านผู้ชมอ่ะ เอ่ออัพไปเจ็ดร้อยห้าสิบเพิ่ม damage จะไม่เปลี่ยนการโจมตี อัพไปปุ๊บ ยังไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น ไม่มีท่าโจมตีใหม่ มันจะเป็นแค่เพิ่มระยะมั้งท่านผู้ชม มาเรามา Speed Wagon ตัวทำเงิน ชึบนี่ไงจริงด้วยตัวทำเงิน มันมี auto skip ไหมอ่ะ auto skip นี่ไง มา ที่รัวขั้นต่อไปปุ๊บ มันจะเพิ่มแค่ damage แบบนี้เหรอท่านผู้ชมน่าจะไม่เพิ่มละ อันนี้ไงนี่ท่านผู้ชม ดูการโจมตีมันนะท่านผู้ชมมันจะเป็นการยิง ยิงเอ่อยิงลูกไฟไปแล้วระเบิดนะท่านผู้ชม damage สองร้อยกว่า เอ อี ด้วยอ่ะเรามาดูคิรัว คิรัวทำการอ่าเหมือนเป็นการ หมัดวุฒลีเหรอนี่นี่ หมัดวุฒลีรัวๆนะท่านผู้ชม damage สองร้อยสามแปดระยะก็ไกลอยู่นะท่านผู้ชมแถมตีเร็วด้วย ผมว่าตัวนี้ก็โหดนะท่านผู้ชมน่าจะเอาลง story ดีอยู่ Speed Wagon อันนี้ให้เงิน สองพันห้าร้อย อัพต่อไป อ่าสูงสุดเท่านี้ท่านผู้ชมสูงสุด สองพันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้เลเวลหนึ่งนะท่านผู้ชมพวกนี้เลเวลหนึ่งหมดเลย ผมว่าน่าจะเอามาต้นเกมดีอยู่ท่านผู้ชม ก็ได้เขาเรียกว่าเพชรมาห้าร้อยท่านผู้ชมมาก่อนจะปิดคลิปนะท่านผู้ชมก่อนจะปิดคลิป ก่อนจะปิดคลิปมันต้องสักหน่อยแล้วว่ะ ก่อนจะปิดคลิปมันต้องสักหน่อยแล้วว่ะ มี quest อะไรอีกไหม ก่อนจะปิดคลิปมันต้อง โป๊ะ อิโนสุเกะ เอ่อ อะไรวะเนี่ยซันจิ โจเซฟโจเซฟ เยอะจังเลยเนี่ยมึงเอาตัว epic มาให้กูเถอะข่วยเหี้ย มาท่านผู้ชม จบไปด้วยความน่าอับอายน่าอัปยศนะท่านผู้ชมบ๊ายบายท่านผู้ชมรักนะจุ๊บๆกดไลค์ให้ด้วย